สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เอลวิสครับท่านเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการงานแต่งงาน ในวันนี้ที่สโมสรตำรวจน้ำลำเปนายครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำลำเปนายนะครับวันนี้ทางสโมสรได้จัดให้มีงานพิธีมงคลสมรสขึ้นนะครับ ผู้บ่าวสาวของเรากำลังแต่งตัวอยู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับอีกสักครู่จะมีพระสงฆ์เดินทางมานะครับมาทำพิธีสงฆ์ในห้องพิธีสงฆ์นู่นนะครับพอพระสงฆ์มาแล้วจะเรียนเชิญทุกท่านเข้าห้องพิธีสงฆ์กันนะครับไปร่วมกันฟังพระเจ้าเจริญพุทธมนต์จะได้เป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านนะครับผู้บ่าวสาวก็จะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันนะครับเดี๋ยวพอเสร็จพิธีสงฆ์ส่งพระกลับวัดนอนเรียบร้อยแล้วเป็นการแห่ขันหมากนะครับอ่ะฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวครับเนี่ย ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเดี๋ยวไปช่วยกันยกเนี่ยขันหมากนะครับออกไปตั้งข้างนอกนะครับแล้วแห่เข้ามานะครับฝ่ายเจ้าสาวก็กั้นประตูเงินประตูทองนะครับ ตอนนี้พระสงฆ์มาถึงแล้วนะครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับเชิญเจ้าหน้าที่ทุกท่านเข้าพิธีสงฆ์ครับ อ่าตอนนี้ ผู้บ่าวสาว ประเคนถวายน้ำฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผมพุทธวงศ์สุนทรศิลป์ครับหรือเอลวิสครับท่านขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำสัมมนายนะครับวันนี้วันดีเป็นศรีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัยวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ แปดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเป็นวันประกอบพิธีงานมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาวพิธีมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับคู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านเลยนะครับเอาละครับขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาว จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญที่โต๊ะหมู่ครับกราบพร้อมกันพระชาติที่สวย และคู่มือการทับจับเทียนต่อเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ตถาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเกนะสุทัตตหะสังธัมมังวิสุทธิสุติเมธิปาทิกานัง
ตอนนี้คู่บ่าวสาวกำลังทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันครับ
เดี๋ยวพี่จัดการอีกทีนะครับมองกล้องอีกทีครับค้างไว้เจ้าบ่าวมา
เจ้าบ่าวคือ น้องเตย เจ้าสาวคือน้องไอซ์
มองกันทีนึง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
สังฆังนมามิเชิญคู่บ่าวสาวรับน้ำพระพุทธมนต์ครับ เสร็จพิธีแล้วนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ตอนนี้เสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะครับ คู่บ่าวสาวได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันเสร็จแล้วครับ